Good girl ไหมฉี่ไหมแม่พาฉี่ไหม เดินมาหาแม่ โอ้ลูกเอ้ย ความชราชักช้าคว้าไม่ทัน มาหาแม่เร็วมาหาแกนมาแกนมา มาเร็ว จะออกมาทำไมแล้วก็นั่งอยู่โน่นแกนมาดูไอ้นี่ดูวิดีโอนิดนึง เดี๋ยววันนี้กลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านไหมวันเนี้ย เดินมาหาแกนมาเหรอ ก็แกนมาให้อยู่กับแกนป้าไงแกนปานี่ มา แล้วให้แกนมานั่งนี่เหรอ มาเร็วลุกขึ้นหนึ่งสองฮึบลุกเลย ลุกเร็ว ลุกเร็ว ลุก มาเร็วคนเก่งมาเร็วลุกเร็ว มาเร็ว มาเร็วมานั่งนี่คำนั่งคำ คำคำคำโอเค good girl Good girl เดี๋ยวไปหามาม่านะ